สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ลองย้อนมาดูความจริงของผู้นำเขมรอย่างฮุนเซนกันบ้างว่า ทำไมในปีนี้เขาถึงมีความกระหายอยากเคลมวัฒนธรรมไทยไปเป็นของเขมรอย่างมาก ฮุนเซนรู้ดีมาตลอดว่าเขมรนั้นเคยตกเป็นเมืองขึ้นของสยามมานานมาก ในยุคสมัยของรสี่กับรห้าของไทย ก็มีการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยมายังพระมหากษัตริย์และระดับ ชั้นผู้ปกครองในเขมรที่ได้รับการแต่งตั้งมาจากสยาม ไม่ว่าจะเป็นชุดประจำชาติไทยโบราณ โขนและศิลปะ รวมไปถึงวรรณคดีต่างๆ นิทานพื้นบ้าน เรื่องเล่าในวัง การฟ้อนรำเพื่อเตรียมถวาย การต้อนรับผู้ใหญ่ในสยาม และรวมไปถึงความพยายามของชาวสยาม ที่จะทำนุบำรุงและอนุรักษ์ปราสาทหินต่างๆของเขมรเอาไว้ เพราะล้วนเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ วรรณกรรมและความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูของอินเดีย ที่บันทึกเอาไว้ในปราสาทหินต่างๆว่า พระมหากษัตริย์นั้นเปรียบเสมือน สมมติเทพลงมาปกครองไพร่ฟ้าประชาชน ฮุนเซนเองก็รู้ดีว่าหลังจากฝรั่งเศสได้ยึดเอาเขมรไปเป็นเมืองขึ้น แผ่นดินของเขมรก็พบแต่ความทุกข์ยาก หลังจากที่ไม่มีสยามที่เคยปกครองเขมรให้มีแต่ความสงบสุขมาอย่างยาวนาน ฮุนเซนก็รู้ดีว่าไม่มีสยามปกครองเขมร ก็เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเอง และก็มีหลายชีวิตนับหลายแสนคนที่ได้รอดพ้น จากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ด้วยการหนีมาพึ่งใบบุญของสยาม ฮุนเซนรู้ดีว่าหากนับเอากะโหลกของคนตายในเขมรที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองนั้น มาเรียงกองกันก็จะสูงท่วมปราสาทหินที่คนเขมรภาคภูมิใจกันมากในปัจจุบัน ฮุนเซนรู้ดีว่าประวัติศาสตร์ของชนชาติเขมรนั้นดั้งเดิม ไม่เคยมีวัฒนธรรมของตนเอง เพราะกว่าหลายทศวรรษที่ผ่านมานั้น ชนชาติเผ่าพันธุ์เขมรเป็นได้แค่ทาสและตกเป็นเมืองขึ้นมาตลอด ฮุนเซนรู้ดีว่าไม่มีช่างฝีมือชาวเขมรจะสามารถซ่อมแซมทำนุบำรุงปราสาทหินขึ้นมาได้ เพราะคนเขมรไม่ได้เป็นผู้สร้างขึ้นมา และรู้ดีว่าไม่เคยมีช่างฝีมือชาวเขมรคนไหนเลย ที่สามารถ ประดิษฐ์และสลักผลงานวรรณกรรมที่งดงามอ่อนช้อยให้ได้เหมือนชาวสยาม ผู้เป็นต้นแบบงานศิลปะสมัยโบราณได้ ขนาดปัจจุบันนี้ช่างฝีมือของชาวเขมรยังไม่สามารถสร้างพระตำหนักพระราชวังโบราณของพระมหากษัตริย์ให้สวยงามเหมือนชาวสยามได้ ช่างฝีมือชาวเขมรที่สร้างพระราชวังโบราณในปัจจุบันนี้ก็ยังเปรียบไม่ได้กับความสวยงามของวัดธรรมดาในประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อความจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ เรื่องความจริงที่คนไทยและชาวอาเซียนควรต้องรู้ และหลายๆบทความของผมที่ได้เขียนขึ้นมานั้นล้วนต้องการให้คนไทยในชาติได้ตระหนักรู้ถึงความจริงในสถานการณ์ปัจจุบัน และมันควรจะถึงเวลากันแล้วหรือไม่ว่า คนไทยทั้งแผ่นดิน ควรจะหันมาสามัคคีกันอย่างจริงจังเพราะในระบอบการปกครองของประเทศไทยนั้น เป็นระบอบประชาธิปไตยที่ควรต้องแยกแยะกันให้ออกระหว่างการเมืองในประเทศกับความรักและความหวงแหนแผ่นดินของตนเอง หลายคนอาจจะมีมุมมองของตนว่าผมฝักใฝ่ต่อมหาอำนาจสหรัฐอเมริกายุโรป แต่มีอคติกับประเทศจีนงั้นผมก็จะเขียนความจริงให้ทุกคนได้รับรู้เอาไว้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยในช่วงเวลากว่าสิบปีที่ผ่านมาบ้าง หนึ่ง ตลอดระยะเวลากว่าสิบปีประเทศไทยได้ดุลการค้าการส่งออกจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปรวมไปถึงญี่ปุ่นเกาหลีใต้และประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยสูงถึงกว่า แปดแสนล้านบาทต่อปีในขณะที่ประเทศไทยเสียดุลการค้ารวมทั้งหมดให้กับประเทศเหล่านี้แค่เพียงปีละ สามแสนล้านบาทต่อปีนอกจากนี้ประเทศไทยยังได้มีข้อตกลงสนธิสัญญาการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งด้านการทหาร ระบบการขนส่งมวลชนวิทยาศาสตร์และการแพทย์ให้แก่กันด้วย สอง แต่ประเทศไทยกลับสูญเสียดุลการค้าให้กับจีนสูงถึงปีละกว่า หกแสนล้านบาท และที่น่าตกใจมากที่สุดก็คือการเสียดุลการค้าของสินค้าประเภท กากและสารเคมีพิษ ที่เหลือจากการผลิตอาวุธนิวเคลียร์และสารพิษที่ไม่สามารถทำลายทิ้งได้และได้ถูกนำมาเป็นสารพิษกำจัดแมลงและสารพิษ ควบคุมหญ้าในภาคการเกษตรของไทยที่เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้ามาจากจีน ปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพงแต่ทำให้หน้าดินเสื่อมโทรมลง และทำให้ภาคการเกษตรของไทยอ่อนแอลง จึงเป็นเหตุให้กลุ่มทุนจีนแทรกตัวเข้ามาควบคุมกลไกราคาผลผลิตของคนในชาติไปจำนวนมากและต้องนำเข้าปุ๋ยเคมีพิษ และสารพิษ ในภาคการเกษตรผ่านนายทุนจีน นอกจากนี้การค้าขายกับจีนจะไม่มีหรือไม่ยินยอมถ่ายทอดเทคโนโลยีที่สำคัญให้กับประเทศไทย ต่างจากกลุ่มมหาอำนาจที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเหมือนกัน การค้าขายกับจีนกว่า สิบ ปีที่ผ่านมานั้น ประเทศไทยแทบไม่ได้ประโยชน์จากอะไรสักอย่าง นอกจากเสียดุลการค้าจำนวนมาก แถมสินค้าที่นำเข้ามาล้วนเป็นกากสารเคมีที่มีพิษที่ถูกนำมาทิ้งในผืนแผ่นดินไทยทั้งสิ้น นี่ขนาดไม่นับรวมแร่โลหะ ตะกั่วพิษ แบตเตอรี่ขยะ พิษจำนวนมหาศาล ที่ถูกส่งมาขายในรูปแบบของสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูก นอกจากนี้ยังมีสมาคมเถื่อน โรงเรียนเถื่อน ยาเสพติด และมาเฟียที่มีอำนาจ ควบคุมรัฐบาลไทยมาหลายสมัย รวมไปถึงนโยบายการส่งเสริมการดูดเอาเงินภาษีของประชาชนไปจำนวนมาก และการออกกฎหมายเอื้อผลประโยชน์ การถือครองที่ดินในประเทศให้กับคนจีนด้วย นี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่ผมได้พยายามเขียนเตือนคนในชาติ ให้เกิดหูตาสว่างขึ้นมา และการมีอคติต่อคนจีนของผมนั้น มันไม่มีอยู่เลย แต่สิ่งที่เลวร้ายและน่ากลัวที่สุดก็คือแผนยุทธศาสตร์ของผู้นำจีนต่างหากที่ต้องการเปลี่ยนการปกครองของประเทศไทยให้กลายมาเป็นการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์แบบจีน เหมือนเขมรกับลาวในปัจจุบัน คนจีนมาท่องเที่ยวไทยเป็นแค่กลุ่มคนส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่คนจีนส่วนใหญ่กินอยู่และพักในโรงแรมของคนจีนในประเทศไทย ผู้ประกอบการในไทยและคนในชาติไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่าง เหมือนประเทศลาวกับเขมรในปัจจุบัน โรงแรมหรือที่พักหรูๆในเขตเศรษฐกิจพิเศษเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของคนจีนทั้งหมด ข้อความจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถ ได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ปากฮุนเซนพาความซวย ยังไม่หมดแค่นี้ ปากฮุนเซนยังสร้างข้อพิพาททางศิลปะ วัฒนธรรมของไทย ปากที่พูดแต่ความเท็จสร้างความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน เพื่อหวังผลทางการเมืองของตน ผลก็คือแรงงานเขมรเกือบล้านคนในประเทศไทย ถูกส่งกลับเขมรให้ไปกองรวมกันกับแรงงานเขมรที่ตกงานในประเทศของตนด้วย และความวิบัติและความใกล้จะสิ้นชาติของคนเขมรก็ใกล้จะมาถึงมากขึ้นเรื่อยๆ หลายคนในประเทศไทยอาจไม่เคยรับรู้ว่าน่านน้ำทางทะเลอันน้อยนิดของเขมรนั้น ปัจจุบันนี้ถูกครอบครองด้วยเรือประมงของเวียดนามทั้งหมดไปแล้ว สินค้าทางทะเลของเขมร เขมรต้องซื้อจากคนเวียดนามมากินมาขายต่อให้คนเขมร เป็นภาพที่น่าอดสูใจมาก จากผลงานของฮุนเซนที่ครั้งหนึ่ง เขากล้าออกมาพูดอย่างภูมิใจว่า เขาและประชาชนชาวเขมรทั้งประเทศ เลือกเป็นพันธมิตรอยู่เคียงข้างกับฝ่ายจีน บทความของผมจึงชี้ให้คนไทยได้เรียนรู้ว่า หลักการปกครองแผ่นดินนั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่า พวกเรานั้นนิยมชมชอบต่อพรรคการเมืองฝ่ายไหน แต่การเมืองการปกครองที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการมีผู้นำไทยคนใดก็ตามที่สามารถวางแผน นำพาประเทศชาติให้หลุดพ้นจากชาติมหาอำนาจที่มีความพยายาม มากลืนกินแผ่นดินของคนในชาติของเรา ให้ปลอดภัยได้นั้น เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง การเมืองและความนิยมชมชอบ ส่วนตัวก็ต้องแยกกันออกไปให้ถูกต้อง ว่าพวกเรานั้นจะช่วยกันปกป้องแผ่นดินของเรา หรือเลือกที่จะเอาความชอบส่วนตัวมาเป็นที่ตั้ง มิเช่นนั้นประเทศของเรา คงจะอาจได้ล่มสลายตามประเทศเขมรและลาวและเมียนมาไปแล้ว หนึ่ง การลงนามปกป้องการขยายอำนาจจีนของไทยนั้น ได้ส่งผลให้ประเทศไทยหลุดพ้นเกมการขยายอำนาจการปกครองของจีน เข้ามาสู่กลุ่มประเทศอาเซียน สอง การไม่เข้าไปเลือกข้างของชาติมหาอำนาจ และไม่หลงบ้าไปตามความเชื่อของกลุ่มคนนิยมประเทศจีน โดยพยายามเสี้ยมให้คนในชาติทิ้งสกุลเงินบาทไทยไปใช้สกุลเงินหยวนของจีนแทน เลยทำให้แผ่นดินไทยหลุดรอดมาจากอิทธิพลของจีน และเศรษฐกิจที่กำลังล่มสลายของประเทศเขมรและลาว คือแบบอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด ผู้นำทั้งสองประเทศนี้เลือกอยู่ข้างฝ่ายจีนอย่างเปิดเผย สาม การทำงานของทูตไทยและจุดยืนของไทยต่อเวทีนานาชาติ คือการวางตัวเป็นกลางตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา และการร่วมลงนามประณามรัสเซียในปีที่สอง ที่รัสเซียส่งกองกำลังเสริมเพื่อบุกยึดประเทศยูเครน ถือเป็นความสำเร็จและมีความอดทนต่อคำครหานินทาของคนในชาติ ที่เอาการเมืองฝ่ายตนเองมาโจมตีการทำงานของทูตประเทศตนเอง สี่ ในที่สุดประเทศไทยจะกลายเป็นมหาอำนาจศูนย์กลางการค้าและส่งออกของโลก เมื่อทุนอำนาจของจีนไม่สามารถขยายอิทธิพลเข้ามาสู่ประเทศไทยได้ เหมือนลาวกับเขมร ห้า ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย จึงแตกต่างจากการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ของลาว เมียนมา และการปกครองแบบอำนาจมืดของเขมร ที่ให้อำนาจผู้นำคนเดียวนำพาประเทศชาติ ไปล่มจมและล่มสลายลงของเศรษฐกิจของชาติและแผ่นดิน สิ่งที่ผมจะฝากไปถึงผู้ประกอบการในประเทศไทยว่า ด้วยสถานการณ์แบบนี้ในปัจจุบัน และมีความพยายามจะแสวงหาผลประโยชน์ต่อแผ่นดินไทยของฮุนเซนของผู้นำเขมร ด้วยความพยายามที่จะทำลายวัฒนธรรมของคนไทยทั้งประเทศ ด้วยการทรยศหักหลังคนไทยมาตลอด การเผาสถานทูตไทย การเหยียบย่ำพระบรมฉายาลักษณ์ที่เป็นศูนย์รวมใจของคนทั้งชาติของคนไทยด้วยความเกลียดชัง การสูญเสียเขาพระวิหารและแผ่นดินตามรอยตะเข็บจำนวนมากให้กับเขมร ล้วนเกิดจากการพูดและการกระทำของฮุนเซน ผู้นำเขมรทั้งสิ้น ที่หวังแต่ผลประโยชน์ทางการเมืองของตนเอง และคอยทำร้ายแผ่นดินสยามมาตลอด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการออกมายืนอยู่เคียงข้างฝ่ายจีนอย่างเปิดเผยของฮุนเซน ทั้งหมดที่ผมเขียนมาก็คือ อยากสำนึกเตือนผู้ประกอบการกิจการในไทยว่า พวกท่านยังอยากได้แรงงานจากคนในชนชาตินี้กันอยู่อีกหรือไม่ เชื่อว่าฮุนเซนต้องบากหน้ามาขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทยอย่างแน่นอนในสักวันหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่าผู้มีอำนาจตัวจริงในประเทศไทยก็คือเจ้าของกิจการคนไทยทั้งหมด ไม่ใช่รัฐบาลไทยที่จะมาบีบบังคับให้เจ้าของกิจการไทยให้รับแรงงานเขมรเข้ามาทำงานได้ แถมฮุนเซนยังไปเปิดหน้าแลกกับสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้อีก ทั้งหมดแล้ว ล้วนอาจจะส่งผลต่อธุรกิจการส่งออกของไทยทั้งสิ้น หากรัฐบาลไทยและภาคธุรกิจของไทย ยื่นมือให้ความช่วยเหลือฮุนเซนกับแรงงานเขมร จงอย่าให้ฮุนเซนและแรงงานเขมรนำความเสื่อมเสียและนำความอัปยศและความด่างพร้อยมาสู่ประเทศไทยโดยเด็ดขาด ผมเขียนเตือนเอาไว้นะครับ ข้อความจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ